มันเป็นสิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวเวลาเดินเหมือง หรือว่าเข้าไปอยู่ที่ถ้ำมันมักจะปรากฏตัว เมื่อเวลาคุณอยู่คนเดียว ในเหมืองแห่งนั้น และมันจ้องจะเล่นคุณ มันคือ Cave Dweller มันคือตัวที่จ้องจะเล่นตูดคุณแทน creeper แล้วคุณพี่จะทำเสียงน่ากลัวเพื่อ อืมเดินสำรวจทำเฮ้ยเชี่ยโอ้โหไอ้ what the เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย พระเจ้า เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ๆแม่งวิ่งโคตรไวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะนั่นมันตัวบ้าอะไรวะ เอ้ยต้องระวังสักหน่อยละให้ตายสิ แม่ง โอ้โหเลยสักขวัญเสียเลย ตัวบ้าอะไรวะหน้า เอาละช่างมาเถอะเดี๋ยวเราไปสำรวจถ้ำกันต่อดีกว่า เอ๊เดี๋ยวนะ เราต้องเราไม่มีอะไรเลยวะอย่าลืมของช่างมัน เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจถ้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาขุดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดินไปทางนี้แป๊บโอ้ยเจอ skeleton ชิบแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้พี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็น โอ้โห เลยซะเกือบตายเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เอ้ยเคียมันอีกแล้ว ชิบหายแล้วเฮียเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย โอ้ค้างค้างค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what what the fuck ตัวบ้าอะไรวะหน้า